ค่ะ
อ่ามีภาพเนาะ
ค่ะ
แต่งงานก่อนเลยของเรายังไงสรุปแต่งจริงไม่จริงกับคุณฟอร์ด
ก็เอาจริงๆคือยังไม่ได้แต่งจริงค่ะ เป็นการไปถ่ายงานของลูกค้า ซึ่งลูกค้าเขาเป็นสถานที่รับจัดงานแต่งพรีเวดดิ้งแต่ว่าคอนเซปต์งานคือเขาต้องการให้เหมือนว่าภาพที่เราไปถ่ายหรือวิดีโอที่เราลงเนี่ยมันเหมือนงานแต่งจริง ๆ เลย feeling ทั้งหมดให้เหมือนงานแต่งจริง ๆ เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเราถ่ายงานเสร็จเราก็ลงรูปเนาะรู้สึกว่ามันสวยมากแล้วมันสวยจริงๆอ่ะจากใจคนที่แบบว่าจริงๆก็เคยเคยอยู่ในงานแต่งเยอะอะนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทแบบเอ่อพรมน้ำมนต์เจิมหน้าผากอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่เคยแบบเอออยู่ในชุดอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกโอ้ยมันว้าวมากก็เลยลงไป แล้วก็ใส่แคปชั่นบอกว่าอ่าขออภัยนะคะที่ไม่ได้เรียนเชิญทุกท่านอะไรแบบนี้คนก็เลยเข้าใจว่าอาจจะเข้าใจแหละส่วนใหญ่เลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เข้าใจว่าเราซุ่มแต่งงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ moment ตอนที่แบบ ถ่ายทำอะไรเงี้ยมันมันอยู่ในรู้สึกเหมือนเราอะไร
เออได้ใส่ชุด
มันเหมือนเราแต่งงานจริง
อย่างเงี้ยค่ะ
ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเขาจัดแบบทุกอย่างแบบโอ้โหดอกมงดอกไม้เขาแบบอลังการมาก มีพ่นแบบลูกโป่งด้วยอะไรด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องการแบบภาพที่เราออกไปก็มีแต่คนสนใจแล้วก็ถามหนูจริง ๆ ว่าที่ไหนทำไมสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นี่หลายคนเข้าใจผิดว่าที่จริงแต่งกันแล้วแหละแบบเป็นเนื้อคู่กันแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้ว
<laughs> ก็แต่เข้าเข้าใจอย่างนั้นก็ก็ได้นะคะ
คุณคุณฟอร์ดอะไรอย่างนี้
เพราะเราก็เป็นแฟนกันจริงๆอะนะคะ แต่ว่างานแต่งอะมันยังไม่ได้แต่งจริง ซึ่งตอนที่หนูโพสต์แคปชั่นน่ะหนูก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวหลังพอโพสต์แป๊บนึงก็จะไปคอมเมนต์ว่าอ๋อที่ไม่ได้เรียนเชิญ เพราะว่ามาถ่ายงานนะคะ แต่เราไม่เราเราเรา เราแบบไม่รู้เลยจริง ๆ ว่ามันจะได้รับความสนใจจากคนผู้คนที่เป็นทั้ง เอฟ ซี แล้วคนที่ติดตามหนูในเพจเยอะขนาดนั้นจริง ๆ เพราะว่าคนกดไลค์กดแชร์ตั้งสามแสนกว่าคนนะคะ มันเยอะมากๆค่ะ
พอได้อยู่ใน moment นั้นมันแบบว่ามีมีอารมณ์อยากอยากมีของตัวเองไหมที่ไม่ใช่
อยากแต่งจริงไหม
อยากหนูว่าทุกคนต้องอยากหมดแหละ
งาน
คนที่มีชีวิตคู่และโดยเฉพาะคนที่เป็น แอล จี บี ที อย่างเราเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันคือความฝันนะลูกผู้หญิงทุกคนก็มีความฝันว่าครั้งหนึ่งเราก็อยากใส่ชุดเจ้าสาวอะ ค่ะ แต่ของหนูถ้าหนูจัดจริงๆคงไม่ได้ไม่คงอาจจะไม่ได้เวอร์วังขนาดนี้ค่ะ
เราได้คุยอะไรกับฟอร์ดไหมว่าเออเราจะแต่งงานหรือไม่แต่งหรืออะไรจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่องนี้คุยกันคุยกันตลอดค่ะ ก็เราก็เข้าใจตรงกันว่าคือเราก็อายุไม่มาก แล้วก็เราคบหากันมันก็ยังไม่นาน เราก็ควรใช้เวลานี้ในการที่ช่วยกันทำมาหากินก่อนดีกว่า แล้วก็เรียนรู้กันไปด้วยส่วนว่าเออถ้ามันเข้าล็อกแล้วเมื่อไหร่เราแบบพร้อมทุกอย่างแล้ว อะไรแล้วทุกอย่างคือมันพรั่งพร้อมแล้วเนี่ยหนูก็ไม่ได้ติดเลยนะคะแฟนเขาก็ไม่ได้ติด เพราะว่าคือเราคบกันผู้ใหญ่ของเราทั้งสองฝั่งเนี่ยก็คือรับรู้หมดหนูก็ไปเยี่ยมบ้านเขาบ่อยเหมือนกฐินล่าสุดก็เพิ่งแบบไปไปร่วมบุญกับฝั่งครอบครัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ ฝั่งคุณยาย
ที่จริงแพรรี่อยากมี moment แบบคุกเข่าขอแต่งแล้วก็จัดพิธีอะไรอย่างนี้เหมือนไป
ไม่ไม่ต้องหรอกค่ะ เพราะเรารู้เลยหนูแค่อยากจัดงานตามประเพณีให้มันแบบให้มันแบบเรียบง่าย แต่ว่าถูกต้องแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีญาติผู้ใหญ่เราอยู่ในวันสำคัญของเราอย่างเงี้ยค่ะในในในความรู้สึกของหนูอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องเคล็ดเรื่องอะไรหลายคนบอกว่าเออมัน แต่งไปแล้ว
อ่าหนูไม่ถือเลย <laughs> หนูไม่ถือแต่ว่าถ้าคนคนส่วนใหญ่เขาจะถือว่าเออถ้าใส่ชุดแบบนี้ไม่ได้ใส่แต่หนูใส่มาหลายรอบแล้วนะ
เออ
<laughs> หนูใส่มาสามรอบแล้วหนูใส่ชุดแต่งงานมาใช่หนูใส่ชุดเจ้าสาวมาสามรอบแล้วเพราะว่าครั้งหนึ่งตอนที่หนูเป็นพิธีกรช่องอะไรอย่างเงี้ยไปสัมภาษณ์แขกรับเชิญที่เขาจะมีงานแต่งแล้วเขาก็ให้หนูแต่งชุดเจ้าสาวด้วยสามรอบแล้วแล้วก็ครั้งแรกตอนที่คบกันใหม่ๆก็ไปออกรายการเอ่อเอ่อจำชื่อรายการไม่ได้ไปกับพี่ปองนี่แหละแล้วเขาให้หนูแต่งเป็นเจ้าสาวหนูแต่งสามรอบแล้ว
หมายถึงชุดเจ้าสาวอะ แต่ว่ายังไม่เคยแบบว่าเต็มฟูไป
เต็มแบบนี้
ไม่มีไม่มีแบบนี้นี่คือ
บรรยากาศ
full option เลยคือเต็มหมดเขาให้ชุดเจ้าสาวเลือกสามชุด แล้วก็ให้สถานที่เลยคุณเบลลี่จะถ่ายตรงไหนได้เลยเต็มที่หมดเลย
คุณฟอร์ดเขาก็คิดแบบแพรรี่ไหมว่าเออถ้าใส่แบบแต่งไม่ได้อย่างนี้เขาอยู่เรื่อง
คือเขา อ่ะไม่ค่ะเพราะว่า หนูกับแฟนเป็นคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้
แต่ว่ายังมีความฝันอยู่ว่าสักวันจะต้องนะ
ต้องเป็นเจ้าสาว
เป็นเจ้าสาว
มีความฝันค่ะเพราะว่าถ้ายังคบกันอยู่ยังไงก็ต้องมีวันนั้นแน่นอนเพราะเราต้องทำให้มันถูกต้องสำหรับของหนูนะ
ประเด็นสังคมเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้เราก็อัปเดตเอาเรื่องไหนก่อนดีคะที่อยากจะพูด
เรื่องไหนดีก่อนเรื่อง
เรื่องน้ำท่วมหรือว่าเรื่อง
น้ำท่วมไหมหรือว่าหนี้สินติดหนี้
ค่ะก็จริงๆจริงๆเรื่องที่หนูหนูพูดถึงก่อนก็จะเป็นเรื่องหนี้สินเนาะเพราะว่าเพราะว่าเราอ่ะมันมีภาพความเป็น
ก่อน
ความเป็นพระมหาไพรวัลย์ส่วนหนึ่งใช่ไหมแล้วเวลาคนเห็นเราแล้วเห็นประเด็นปัญหาสังคมอ่ะคนจะต้องจ่อไมค์ ถามเราเลยว่ามีความรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยหนูว่าไลฟ์ TikTok แล้วก็คนก็ถามแต่เรื่องนี้แพรรี่คิดยังไงแพรรี่คิดยังไงแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่ควรให้แง่คิดกับคนเนาะเพราะว่ายุคนี้คนเป็นหนี้เป็นสินเยอะมากแล้วก็โดยที่สุดท้ายแบบนี้เป็นหนี้เป็นสินนะไม่เท่าไหร่แต่ปัญหาที่มาจากหนี้สินต่างหากก็คือแบบ ข้างนอกแบบโปรไฟล์ดีมากโปรไฟล์ดูดีกินหรูอยู่แพงอะไรอย่างเงี้ยถ้า
ชีวิต perfect
ใช้ของ high-end อะไรอย่างเงี้ยเออติด glam อะไรอย่างนี้แล้วมันก็ทำให้คนคนเกิดค่านิยมด้วยโดยเฉพาะที่เป็น influ เป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยนะหนูไม่ได้เจาะจงใครแต่หนูรู้สึกว่าเออในฐานะที่เราเป็นบุคคลสาธารณะเนาะ รูปแบบการใช้ชีวิตอย่างของเราส่วนหนึ่งมันควรเป็นแบบอย่างให้กับผู้คนได้ในทางที่มันดีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็เราสุดท้ายก็ทำให้คนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยต้องให้แง่คิดนิดนึงว่าเอออย่าไปตัดสินอย่าไปมองคนที่แบบว่า โปรไฟล์ข้างนอกในโซเชียลในอะไรอย่างนี้เพราะว่าเบื้องหลังเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ความรวยจนบางทีมันไม่ได้วัดกันแค่ว่าคุณมีเงินเท่าไหร่คุณต้องไปดูด้วยว่าเขามีหนี้สินเท่าไหร่เออ
อย่างอย่างที่แพรรี่พูดไปโพสต์ไปกันก่อนว่าคนเข้าไปมองว่าเออตัวเลขมันเยอะแต่มีการแบบใช้ชีวิตให้มันดีให้มัน balance อย่างเงี้ยที่เราโพสต์ไป
อ่าหนูโพสต์ที่ว่าคนมีหนี้สินไม่ผิดนะคะคนมีหนี้ไม่ผิดคนทำธุรกิจผิดพลาดล้มเหลวก็ไม่ผิดแต่มันผิดก็คือตรงที่ว่า เราทำเหมือนทุกอย่างยังปกติมากเรายังใช้ชีวิตหรูหราแต่เป็นความหรูหราที่มันได้มาจากการที่เราเอาเงินคนอื่นมา support ตัวเองอย่างเงี้ยอันนี้หนูว่าไม่ถูกเราโกหกเราปกปิดความจริงอะไรอย่างนี้แล้วก็มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นอันนี้หนูพูดแบบกว้างๆนะคะไม่ได้ไม่ได้หมายถึงใครหนูว่ามันไม่ถูกมันไม่ควรคือถ้าเราเป็นหนี้เราก็ควรต้องมีมีวุฒิภาวะในการที่จะรับผิดชอบคือถ้าจมมันก็ต้องจม แล้วก็ไม่เอาไม่ไม่ลากคนอื่นมาเดือดร้อนกับเรามารับผิดชอบส่วนที่เขาไม่ได้ไม่ได้มีส่วนต้องมารับผิดชอบอย่างเงี้ยมันไม่ถูก
อย่างอย่างแพรรี่เองมีคนเคยชวนในลักษณะนี้ไหมว่าลงทุนหรือว่าเราใช้เงินยังไง
คือหนูว่าเป็นคนปิดประตูเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยสองเรื่องคือไม่ให้ยืมเงินเด็ดขาดกับไม่ลงทุนกับคนอื่นเพราะหนูเห็นปัญหาเยอะมากหนูทำธุรกิจเนี่ยจะไม่ลงทุนกับคนอื่นเด็ดขาดคือมีเท่าไหร่ทำเท่านั้นแล้วทำด้วยทุนตัวเองแล้วก็ไม่กู้มาทำด้วยค่อยๆทำเหมือนหนูขายปลาเค็มขายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ต้องใช้ทุนเยอะแต่แต่ไม่ต้องใช้ทุนเยอะแต่ได้กำไรเยอะนะคะอันนี้หนูบอกก่อนก็คือแบบเราคือแบบประมาณตนประเมินตัวประมาณตนอย่างเงี้ยแล้วเราก็หนูรู้สึกว่ามันไม่เสี่ยงดีในยุคแบบเนี้ยขายของก็ยากลำบากอยากให้ทุกคนแบบเนี่ยมีความรู้จักแบบอย่างเงี้ยทำอะไรแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆก้าวแล้วเราจะไม่จะไม่ช้ำหนัก
สมมติถ้าเพื่อน
มันก็มีบางส่วนที่แบบว่า คนรวยจริงก็คือจะต้องเป็นแบบนี้ คือจะต้องไม่โอ้อวดแบบ
ไม่ต้อง
หนูไม่รวยนะหนูยังไม่ได้รวยถ้าคนรวย
นี้
เออบ้านหลัง
จริงเขาเป็นยังไงไม่รู้แต่หนูรู้สึกที่หนูบอกว่าอย่างที่หนูพูดตอนต้นคือคนรวยคนจนไม่ได้วัดรัดกันว่ามีเงินเท่าไหร่สมมติว่าคุณมีเงินร้อยล้านแต่คุณเป็นหนี้สี่ร้อยล้านคุณไม่ได้เรียกว่าคนรวยนะคะคุณคือคนจนคุณเป็นคนมีหนี้สินต่างกันคนมีเงินแสนเดียวแต่ไม่มีหนี้สักบาทนี่คือคนรวยนะคะเพราะเขามีเงินจริงๆอย่างเงี้ยเป็นต้นหนูอยากให้ดูที่คุณค่าแท้จริงตรงนี้ต่างหากคือคนเราแบบมีอยู่มีกินไม่เป็นหนี้สินรับผิดชอบตัวเองได้อันนี้คือพอแล้วควรจะควรจะพอแล้ว
แพรรี่อย่างอย่างเพื่อนเราหรือรุ่นพี่เราที่เราฟ้องไหมเขาก็มีปัญหาในเรื่องส่วนเนี่ยเรา
ค่ะ
บอกอะไรเขาไหม
ก็อย่างที่หนูอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้เนาะหนูก็ พูดในแบบที่หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ไปไปอันนี้เขานะไม่ได้ไปดีไม่ได้ไป โปรเทคเขาอะมันหนูไม่หนูไม่ทำแต่หนูก็ให้กำลังใจเขาในส่วนที่หนูทำได้คือให้กำลังใจเขาในการที่เขาจะทำงานแล้วก็เขาใช้หนี้อันนี้หนูว่าเป็นสิ่งที่ทำได้และคนเป็นหนี้อย่างอื่นมันทำไม่ได้แล้วสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือคุณต้องยอมรับอย่างเต็มอย่างอย่างเต็มอกเลยว่าคุณเป็นหนี้แล้วสิ่งที่คุณต้องทำให้สังคมเห็นคือคุณต้องทำงานแล้วก็ใช้หนี้แล้วอย่างเงี้ยสังคมให้โอกาสเหมือนใครหลายคนหนูขอยกตัวอย่างก็ได้ที่น่าชื่นชมเช่นพี่จักรบุ๋มอย่างเงี้ย
เออ
ตอนแรกคนก็โจมตีเขาเยอะอะไรเขาเยอะตอนเขาจะไปบวชอะไรโดยสุดท้ายแล้วทุกวันนี้กลายเป็นว่าเขาก็ปลดหนี้เขาได้แล้วเขาก็ทำมาหากินอย่างเงี้ยน่าชื่นชมค่ะ คือควรให้โอกาสแหละคนน่ะควรให้โอกาสคนที่เป็นหนี้แต่ว่าคนที่เป็นหนี้เองก็ต้อง จริงใจเปิดเผยโดยเฉพาะเป็นบุคคลสาธารณะนะคะต่อผู้คน
ถามเรื่องหนึ่งตอนนี้สังคมก็จะ เขาเรียกว่าเพิกเฉยกับสิ่งที่มันแบบผิดอ่ะ
ไม่ควรเพิกเฉยไม่เท่าไหร่สนับสนุนในทางที่ไม่ควรน่ะหนูอยากให้สังคมต้องมีสตินิดนึงบางทีคือคือสังคมไทยเป็นสังคมที่สงสาร เห็นผู้คนแต่บางทีอ่ะเอ็นดูแต่เขาไม่ดูตัวเราใช่ไหมเหมือนบางคนว่าเอ้ยปักตะกร้าตีทำไมไม่ใช้ขายของทำไมล่ะเฮ้ยแต่สติก่อนนิดนึงไอเรายังหาเช้ากินค่ำอยู่เลยนะไอเรายังหาเช้ากินค่ำเขาว่ายังโอเคบางทีเราก็ต้องสังคมไทยช่วยต้องช่วยกันดึงสติตรงนี้ด้วยว่า อย่าหนูไม่ได้ว่าใครแต่ว่าอย่า support คนในทางที่ไม่ควร support ที่ไม่ถูกต้อง อย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนก็อยากให้มีแพรรี่แบบนี้เพิ่มอีกเพื่อจะได้แบบเสียงของแพรรี่ มันใหญ่ดังขึ้นไปอีก
จะได้มีคนมาแบ่งทัวร์จากหนูใช่ไหมก็ดีถ้ามีเยอะๆก็จะได้แบ่งทัวร์ไปจากหนูบ้างเพราะเวลาหนูพูดอะไรทีก็ทัวร์เยอะเหลือเกิน
ไม่ ไม่ใช่ ไม่อยากให้มีคนช่วยพูดแบบนี้แบบแพรรี่ไงแต่มันอยากให้มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าบางมันบางทีคนก็ไม่อยากเปลืองตัวเนาะอย่างสิ่งที่หนูทำอ่ะมันเปลืองตัวนะการออกมาพูดเรื่องอะไรแบบนี้เพราะว่าในคนที่เขา support คนที่มีปัญหาก็มีคนที่เขาแบบไม่ ไม่ไม่ชอบเราก็มีอย่างเงี้ยเวลาออกมาพูดประเด็นนี้แต่หนูยินดีแล้วแล้วหนูเต็มใจที่จะพูดเพราะหนูรู้สึกว่าการพูดอะไรที่เป็นการกระตุก กระตุกสติปัญญาผู้คนในสังคมอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันต้องมีบ้างถ้ามันไม่มีเลยมันก็จะเฮโลตามกันไปหมด
มันมันต้องข้ามข้ามความกลัวว่าจะถูกมองว่าหิวแสงด้วยใช่ไหม
ให้หนูยินดีให้ว่าได้เลยหิวแสงอิจฉาเขาเหรอหนูว่าโดนมาหมดแล้วนะ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องที่ว่าเออไปไปไปไลฟ์แล้วต้องแบบจ่ายเงินให้ influ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อร่วมไลฟ์หนูก็ออกมาเตือนสติว่าเฮ้ยคุณอ่ะเช็ค เช็คต้นทุนคุณดีๆนะว่าคุณมีหรือเปล่าแล้วมันก็เป็นอย่างที่หนูพูดทุกอย่างเลยไปแล้วได้ยอดไม่ได้ได้สิบแปดออเดอร์อะไรอย่างนี้จ่ายเงินเข้าไปแล้วอยากได้ทุนคืนอะไรอย่างนี้เนี่ยพอเงี้ยพอสังคมมันเฮโลไปหมดมันไม่มีคนให้สติมันก็พังหมด ไม่เป็นไรเราเป็นเราเป็นตรงนี้แล้วกันเป็นเหมือนที่กันกระแสน้ำแล้วกัน
แม้จะเป็นคนเดียวก็เถอะก็จะสู้ใช่ไหม
ก็จะทำก็จะทำค่ะ
อะไรเรื่องเรื่องอะไรนะเรื่องอะไร
โอเค เรื่องอะไร
น้ำท่วมเหรอน้ำท่วม
น้ำท่วมเหรอ อ่าน้ำท่วมสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้แพรรี่มันหนักมากเลย
ค่ะ มากมากแล้วก็
มากมากสูง
เมื่อวานก็หนูก็ได้มีมีส่วนเล็กๆของหนูนะคะก็แบ่งกำไรจากการขายของก็ บริจาคไปกับมหาลัยสงขลานครินทร์ทำบุญไปเพื่อให้ผู้ประสบภัยไปเมื่อวานแล้วก็เห็นพี่เปิ้ลนาคอนนะคะเมื่อคืนตอนดึกพี่เปิ้ลนาคอนก็ไลฟ์ตอนที่ออกมาจากออกมาจากพื้นที่ประสบภัยอย่างเงี้ยแล้วเหมือนว่าตอนกลางคืนเนาะแล้วชาวบ้านน่ะอยู่กันเต็มเลยนะคะตรงนั้นน่ะแล้วเขาก็เปิดโทรศัพท์เนาะเปิดแฟลชเปิดไฟฉายเพื่อให้เห็นว่ามาช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันช่วยไม่ได้เพราะว่ามันมืดแล้วก็แสน้ำก็เชี่ยวเรือไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยจนแบบเขาแบบ ร้องไห้เลยนะคะหนูเข้าใจว่าทำไมพี่เปิ้ลเขาร้องไห้เพราะว่าเขาผ่านเคสที่ไปช่วยผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตด้วยสองรายอย่างเงี้ยภาพมันอาจจะมันอาจจะติดตาแล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ยอยากช่วยอ่ะมันช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกแบบทำไมภาครัฐทำไมอะไรไม่เข้ามาอย่างเงี้ยมันเกินกำลังแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนเขาก็ดูคลิปพี่เปิ้ลแล้วก็ร้องไห้แบบแบบอินมากอย่าง
ใช่ หดหู่อ่ะแพรรี่
เออ
นั่นแหละเราต้องช่วยกันส่งเสียงหนูว่ามันต้องช่วยกันส่งเสียงไม่ใช่ส่งเสียงไปหาพี่เปิ้ลนะคะส่งเสียงไปหาคนที่อยู่ข้างบน
อืม
ผู้นำ
รัฐบาล
รัฐบาลเอ่ยหน่วยงานภาครัฐที่มีส่วนโดยตรงที่คุณน่ะต้องเข้าไปจัดการดูแลเพราะคุณมีทรัพยากรน่ะคุณมีอุปกรณ์มีเครื่องมือมีอะไรที่ จิตอาสาเล็กๆน้อยๆเขาไม่มีพวกจิตอาสาควรมีไหมควรมีแต่จิตอาสาควรทำงานเพื่อ support หน่วยงานรัฐบาลไม่ใช่หน่วยงานรัฐบาลมาตามหลังหน่วยงานจิตอาสามันมีที่ไหนคะแบบนี้มันมันไม่ถูกต้องแต่ทุกครั้งเลยเวลาเกิดอุทกภัยเกิดอะไรภัยธรรมชาติอย่างเงี้ยเราจะเห็นพวกเนี้ยพวก influ พวกอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปก่อนอย่างเงี้ยมัน หนูว่ามันไม่ใช่นะแสดงว่าอะไรแสดงว่าภาครัฐทำงานช้ามากซึ่งซึ่งหนูไม่อยากตำหนินะคะแต่ท่านนะต้องกลับไปทบทวนตัวเองเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนน้ำท่วมจนแบบจะมิดหลังคาบ้านและเพิ่งประกาศอพยพอย่างเงี้ยแล้วคนก็คนก็เลยเกิดโกรธมากเดือดดาลมากจะให้อพยพไงมึงให้กูดำน้ำออกไปเหรอหรือมึงให้กูเหาะออกขึ้นไปบนหลังคา
มันไม่ทัน
มันไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยมันน่าเห็นใจมากน่าเห็นใจมากๆครับก็ฝากทุกคนช่วยนอกจากกำลังใจเนาะถ้าใครมีทุนทรัพย์เล็กๆน้อยๆก็ช่วยกันบริจาคกับองค์กรหรือหน่วยงานที่เราแบบไว้วางใจได้ที่เขาจะสามารถแบบเออเอาเนี้ยเพราะตอนเนี้ยสิ่งที่คนต้องการนะคะหนูว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคืออาหาร ปัจจัยสี่ที่เขาต้องอยู่เพราะว่าบางคนน่ะติดอยู่ในบ้านสองวันสามวันแล้วมันเริ่มอ่อนล้าแล้วมันไม่มีอาหารที่เพียงพออย่างเงี้ยค่ะช่วยกันคนละคนละเล็กคนละน้อยนะคะ
โอเคขอบคุณแพรรี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันก็ช่วยพี่ฉันไปแล้ว